นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีครับท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกภาคส่วนนะครับที่เมตตาแล้วก็ให้โอกาสชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยได้มาสมโภชในงานประเพณีอันยิ่งใหญ่ มาครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าแล้วนะครับแต่ว่ามาครูกับคุณแอนอรดีเป็นปีที่สามแต่ว่าหมอลำใจเกินร้อยของเข้ามาเป็นเทือที่ห้าแล้วมายังไงพี่น้องอุดรธานีก็ยังเต็มสนามคือเก่าตอนนี้มีการปูสาดทาแล้ว นะครับอันปกติตามงานบุญบ้านเฮานี่ก็ต้องเอาเวทีตั้งเองแต่ว่าพอดีนะฮะมาแสดงงานในยุคกลางเมืองเวลาเป็นค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับก็เลยใส่เวทีกลางแต่ว่าก็เป็นเวทีใหญ่ครับอาจจะแปลกหูแปลกตานะฮะถือว่าเป็นคอนเสิร์ตพิเศษของหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยแล้วก็แอนอรดีนะฮะเต็มวงทั้งสองวงนะครับหมอลำใจเกินร้อยของเรามีจากชีวิต สามร้อยยี่สิบห้าชีวิตครับแล้วก็วงดนตรีแอนอรดีมือนี้ก็มาเต็มวงของเพื่อนด้วยกันนะครับประมาณสี่สิบกว่าชีวิตเอานักดนตรีมาพร้อมนะครับฉะนั้นก็หมายความว่ามีสองวงมือนี้อยู่เทิงเวทีเดียวกันใส่แฟนพันธุ์แท้หมอลำใจเกินร้อยดังๆเทิงๆนะครับ เอฟ ซี แอนอรดีเนี่ย พี่น้องอยากพ่อแอนอรดีไปเวทีไงเนี่ยเดี๋ยวนี้เรากำลังยากก็ต้องเพชรต้องพ่ออยู่มือนี้งอ นะครับแล้วก็
เพชรออยมาไหม
ไม่ได้มาครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากลูกเพิ่นได้มาหอดเดินแต่งตัวว่าท่าน
เอาเจ้าไม่ยากลูกดิเถอะ
นะครับ ผม อยากอยู่กับลูกๆหลายๆนะฮะลูกน้องนะครับแล้วก็นะครับมาเป็นประจำก็ต้องมีส่วนร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีนะครับตอนนี้ก็มาเป็นตัวแทนของคณะโปรโมเตอร์แล้วก็คณะหมอลำใจเกินร้อยพาพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีของเราได้ร่วม กองทุนกับเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้เห็นบอกว่าเป็นหน้าที่ท่องพร้อม
ครับผม
นะครับกับศิลปินพระเอกนางเอกหมอลำใจเกินร้อยเข้ามาเชิญชวนพี่น้องได้มาระดมทุนกันโดยการซื้อบัตรกาชาดนะครับแล้วก็มัจฉากาชาดมือนี้นะครับเดี๋ยวให้บอยลงไปขายข้างล่างบ่ครับ
ขายทั้งเทิงนี่ล่ะ
ขายทั้งทึ่งนี่เป็นมา
ทั้งเทิงกับคุณบอยหากับพอแน่นอนเลยพี่น้องผมถ่ายรูปหลายแล้ว
เอาซี่ก็ได้ครับเดี๋ยวเสกศิลปินพระเอกนางเอกของเราลง ไปบริการ
คุณบอยยืนเทิงดี
ได้ครับ
ผู้ใดซื้อบัตรแล้วถึงมาถ่ายรูปนั่นในบอ
ได้ครับผมผู้ใดซื้อบัตรแล้ว
เขาต้องซื้อบัตรร้อยบาทขึ้นไปเด้
ซื้อบัตรหนึ่งหนึ่งร้อยบาทได้สักบาทครับ
ห้าบาท
ห้าใบครับ เอาบัตรใบละยี่สิบบาทนะครับบัตรละยี่สิบบาท
ถึงมาถ่ายรูป
หนึ่งร้อยบาทได้ห้าใบนะฮะ
ถึงมาถ่ายรูปนั่นคุณบอยข้างบน
แม่ครับสามารถขึ้นมาถ่ายรูปได้ครับยี่สิบนาทีมองนี้หน้าที่ท่องแล้วก็รางวัลใหญ่ก็จะอยู่ในช่วงนี้นะครับสำหรับเวทีของหมอลำใจเกินร้อยเรากาชาดจังหวัดอุดรธานีมองนี้ครับเอาผู้ใดซื้อบัตรแล้วขึ้นมาถ่ายรูปได้เลยครับหนึ่งร้อยบาทห้าใบครับผม
เอาเริ่มเลยไหมเริ่มเลยไหม
พี่บอยคะ
ครับ
มีพี่ผู้โชคดีเมื่อสักครู่ได้รับโทรศัพท์มือถื แล้วบอกด้วยว่าพี่บอยมาแล้วพร้อมทีมงานผมขอรับกับพี่บอยได้ไหมกาชาดจัดให้เลยค่ะ
เอาลำดับต่อไปนี้คุณบอยจะเป็นคนมอบ เป็นคนมอบรางวัลให้กับผู้โชคดี
ตามรอบกาชาดนะคะ
เป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ
หมายเลขสิบแปดค่ะท่านพระนงศักดิ์ราชบางศรีค่ะจากจังหวัดขอนแก่นค่ะผู้โชคดีท่านนี้
สุดยอดเลย เย้
ถือว่าได้รับโชคสองชั้นเลยนะคะได้รับรางวัลแล้วก็ยังได้รับโชคนะคะส่งมอบโดยคุณบอยศิริชัยค่ะ โอเคเอาไมค์ตรงนี้แล้วกันอาจจะชัดกว่าค่ะ
เอาที่คนสื่อบัตรแบบนี้เลยกำลังขึ้นมาถ่ายรูปมาที่นี่ เฮ็ดจะไหนบัตรเท่า คุณบอยไม่ใช่ผู้เดียวได้บัตร เอาขึ้นฝั่งโน้นลงฝั่งนี้ใครซื้อบัตรหนึ่งร้อยบาทขึ้นมาฝั่งโน้นแล้วลงฝั่งพี่ฝั่งนี้
ครับผม
อ้าวพี่น้องนะคะท่านใดที่ถือบัตรนะคะที่ยังไม่ได้ปักมัจฉานะค่ะห้าบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะเดินขึ้นฝั่งโน้นถ่ายรูป
เดี๋ยวบอลนนใหญ่มงกล่องแป๊บนึงครับ